เอ็ม จี ประเทศไทยนะครับ เตรียมเปิดตัว All New MG สาม เวอร์ชั่นไทยขุมพลังไฮบริด หนึ่งจุดห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้านะครับ เตรียมที่จะเปิดตัวในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งณเวลานี้นะครับท่านผู้ชมทาง CAR Magazine Thailand ของเราก็มีสเปค และก็ออปชันต่างๆของเจ้า All New MG สาม เวอร์ชันไฮบริดออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะครับว่าสเปคเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่น่าสนใจกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราไปชมขนาดและมิติตัวถังกันก่อนนะครับ เจ้า All New MG สาม ตัวใหม่นะครับจะยาวทั้งหมดเนี่ย สี่พันหนึ่งร้อยสิบสาม มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด มิลลิเมตร ความสูงนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสอง มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดหรือว่า ground clearance เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด มิลลิเมตร พื้นที่เก็บสัมภาระนะครับด้านหลังอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสาม ลิตร และ หนึ่งพันสามสิบเจ็ด ลิตร เมื่อพับเบาะลงนะครับ ส่วนทางด้านเครื่องยนต์ของ เอ็ม จี ใหม่นะครับ จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบ ดี โอ เอส ซี สิบหก วาล์ว หนึ่งจุดห้า ลิตร พร้อมระบบแปรผันวาล์ว ดี วี วี ที นะครับ ส่งกำลังสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง แรงม้า ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ High Performance นะครับ จนได้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม กิโลวัตต์ หรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร มาพร้อมกับแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนความจุ หนึ่งจุดแปดสาม กิโลวัตต์อาว จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ อี เอ ที สาม จังหวะ ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ โหมดการขับขี่เนี่ยจะมีด้วยกัน สาม รูปแบบหรือ สาม โหมด ได้แก่ Eco Normal แล้วก็ Sport มีระบบปรับแรงหน่วงจากการกู้คืนพลังงานของมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยนะครับ สมมุติลงทางลาดชันเนี่ยก็จะได้การกู้คืนนะครับ สาม ระดับได้แก่มากปานกลางแล้วก็น้อย ทางด้านอุปกรณ์มาตรฐานของ MG สาม Hybrid ใหม่นะครับ จะมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ แอล อี ดี มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ระบบไฟส่องนำทางหลังจากดับเครื่องยนต์ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี มีไฟตัดหมอกหลังมาให้ ไฟส่องสว่างสำหรับการขับขี่ในเวลากลางวัน หรือ Daytime Running Light กระจกมองข้างปรับและพับด้วยไฟฟ้า ระบบพับกระจกอัตโนมัติเมื่อล็อกรถ ระบบปัดน้ำฝนด้านหน้าแบบอัตโนมัติ ใบปัดน้ำฝนด้านหลัง ล้อลอยให้มานะครับขนาด สิบหก นิ้ว รัดยางขนาด สิบเก้าทับห้าสิบห้า อาร์ สิบหก ช่วงล่างด้านหน้าแบบอิสระ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงมาให้ ช่วงด้านช่วงล่างด้านหลังแบบคานบิดกึ่งอิสระนะครับ หรือว่า Torsion Beam ระบบเบรกแบบจานเบรกสี่ล้อ ทางด้านอุปกรณ์มาตรฐานภายในนะครับ จะได้เบาะนั่งคนขับเนี่ยปรับได้หกทิศทาง เบาะนั่งผู้โดยสารด้านหน้าปรับได้สี่ทิศทาง เบาะนั่งด้านหลังแบบพับได้ พวงมาลัยหุ้มหนังปรับได้สี่ทิศทาง ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัย วางสายโทรศัพท์บนพวงมาลัยด้วย กระจกหน้าต่างปรับด้วยไฟฟ้าแบบ One Touch Up Down ด้านผู้โดย ทางด้านผู้ขับขี่นะครับ หน้าจอชุดมาตรวัดดิจิตอลมัลติฟังก์ชันขนาด เจ็ด นิ้ว หน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว กล้องมองภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบเชื่อมต่อมัลติคาร์เพย์ แล้วก็ Android Auto ชุดเครื่องเสียงพร้อมลำโพงเนี่ย หก ตำแหน่งที่ให้มา ระบบปรับอากาศแบบดิจิตอล แท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย Wireless Charger ช่องชาร์จ ยู เอส บี เอ สอง ตำแหน่ง ช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี ซี เนี่ยให้มาแค่ หนึ่ง ตำแหน่ง ระบบกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า มีมาให้ ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ไฟส่องสว่างบริเวณห้องโดยสารตอนหลัง ระบบกุญแจ Smart Key พร้อมปุ่ม Push Start ส่วนทางด้านระบบความปลอดภัยนะครับ ก็ MG3 Hybrid ก็จัดมาเต็มๆนะครับ กับระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบเสริมแรงเบรกนะครับ ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อี บี ดี ระบบควบคุมการเบรกในขณะเข้าโค้ง ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบช่วยออกตัวเมื่ออยู่บนทางลาดชันนะครับ ระบบสัญญาณไฟแจ้งเตือนเมื่อมีการเบรกฉุกเฉิน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับ เมื่อความเร็วต่ำ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบช่วยควบคุมรถนะครับ เมื่อรถออกนอกเลน ระบบช่วยคุมรถให้อยู่ในเลนนะครับ ระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกเลนนะครับ ระบบช่วยเตือนเมื่อ เสี่ยงที่จะชนคันหน้านะครับ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบตรวจจับพฤติกรรมการขับขี่ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ ระบบ ตรวจสอบความผิดปกติของลมยางนะครับ มีถุงลมนิรภัยคู่หน้าด้านข้าง แล้วก็ม่านถุงลมนิรภัยมาให้ เสริมด้วยกล้องมองภาพนะครับ สามร้อยหกสิบ องศา จุดยึดเบาะสำหรับเด็กนะครับ ไอโซฟิก ระบบล็อกประตูอัตโนมัตินะครับ สัญญาณเตือนระยะถอยนะครับ แล้วก็ระบบกุญแจนิรภัยมีมาให้นะครับ แค่นี้ยังไม่หมดนะครับ คงต้องรอเปิดตัวนะครับ เดี๋ยวจะมีรายละเอียดมาเสริมอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนในวันนี้ทาง CAR Magazine Thailand ของเราต้องจากลากันไปก่อนนะครับ ถ้าเปิดตัวในเดือนสิงหานะครับ ก็คือเดือนหน้า เดี๋ยวจะมี จะมีแบบละเอียดนะครับ ในทั้งเว็บไซต์แล้วก็ช่อง YouTube มา ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ